อาหารสามอย่างนี้คือ ข้าวกับไข่ข้าวไข่เจียวหมูสับ แล้วก็พะแนง แล้วก็มีพิซซ่า แล้วก็ มี ผักขมอบชีสจะลองใส่แบบ นมข้นหวานค่ะ กับไข่ ไข่เจียวหมูสับดูว่ามันจะอร่อยไหม น่าจะอร่อยนะคะเนี่ย น่ากินมากเลย ช่วงสงกรานต์เป็นยังไงช่วยมาเมนด้วยนะคะ ไม่ได้เล่นสงกรานต์เลย ไม่ได้เล่นสงกรานต์เลยค่ะ อร่อยค่ะ มันแบบกลมกล่อม เหมือนแบบไข่เยอะๆแล้วก็เหมือนมันหวานแบบ ไข่เจียวอะค่ะ เป็นพะแนงลาว พะแนงมันจะหวานหวานอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเจ้าไหนอร่อยมันมันมันจะไม่ค่อยหวาน แบบมันจะต้องครบเครื่องพะแนงอะค่ะ นะคะ พะแนงค่ะ ใส่นมข้นข้นหวานจะเป็นไง พะแนงต้องกินกับข้าวนะคะมันจะอร่อย มันแบบขมอะ มากมาก ขมมาก ผ่านแล้วค่ะหนึ่งเมนู พิซซ่า พิซซ่า ใส่นมข้นหวาน นมข้นหวานก็ เอาไว้ ใน ในครัวในในบ้านแบบ หลาย หลายเดือนแล้วแต่ว่าก็ไม่เสียค่ะ นี่นะคะ อร่อย อร่อยมาก มันหวานอะ มันหวานแบบธรรมชาติอะค่ะ ไม่ใช่แบบหวานแบบ หวานโดดๆอะ ผ่านไปแล้วกับพิซซ่า นี่ก็ผักขม อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะอร่อยไหม Gp สามสิบแปด นะคะ ว่างมากดไลค์ กดแชร์ กด กดติดตามนะคะ เป็นช่องที่ ยอดไลค์แบบ สามสี่ เดือนคงที่ โอ้ย ไม่ออกสักที สงสัยต้อง โยนแบบทรงๆแหละ พอละ สงสัยมันติด นี่นะคะ ผักขมชีส อืม เข้ากันมากเลยค่ะ เป็นผักขมที่แบบอบกับชีสที่แบบ มีความหวานอ่ะ สงสัยต้องเปลี่ยนมากินผักขมอบชีสแทนที่จะไม่เอานม จะไม่เอาอย่างอื่นใส่ เอานมข้นหวานใส่อย่างเดียวแล้ว เพราะว่ามันอร่อยมาก ให้ค่ะ ฝากติดตาม Gp สามสิบแปด นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ